สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนเอ่อของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีมังกรท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้วนะครับ ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีมังกรท่านใดที่มีการเลิกลาเอาคนรักไป แต่พอมาดูดวงคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ อันนี้แปลได้ว่าพลังงานระหว่างคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกัน ก็ให้ดูดวงคลิปนี้ต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวมังกร ว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ มาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มาดูกันนะมังกรเป็นไงในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตผ่านมาคุณพยายามพยายามเนาะกับความรักครั้งนี้ให้มันดีขึ้นนะเนาะแต่ว่าเขาเองก็ เหมือนเดิมซ้ำซากนิสัยเหมือนเดิมไม่ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็ไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่คุณกระทำให้เขาด้วย คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายไหมมีความเบื่อหน่ายมากๆเลยแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็ยังไม่สามารถตัดใจเขาได้ คุณได้แต่เพียงคาดหวังว่าเขาจะปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณได้แต่นั่งรอนะ คนคนนี้จริงๆนะแล้วก็เบื่อ <laughs> เบื่อหน่ายมากๆด้วยเหมือนกัน แล้วปัจจุบันล่ะเนาะ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึง สิบห้า กันยายนนะจ๊ะ ปัจจุบันปัญหาก็ยังมีเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ครบเซตเหมือนเดิม เขาเองปรับเปลี่ยนอะไรไหม เขาเองก็ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย แล้วก็ไม่ทำเหมือนไม่สนใจในสิ่งข้อเรียกร้องหรือข้อที่คุณต้องการด้วยซ้ำนะ คุณเองก็เบื่อไหมเบื่อ รู้หมดแหละ เกิดอะไรขึ้นรู้หมดทุกอย่าง เขาทำอะไรลับหลังรู้หมด แต่เพียงแต่ว่า พอเจอมันเหมือนหลับตาข้างนึงอ่ะ คุณเองก็ต้อง เวลาเจอกันมันก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยู่อ่ะ แต่เพียงแต่ว่า เขาเองก็ยังทำพฤติกรรมไม่ดีลับหลังคุณอ่ะเนาะ ในลักษณะนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เหมือนคุณเองก็อยากให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นนะอยากคบคนนี้ไปเรื่อยแต่เพียงแต่ว่าเขาเองไม่ไม่ทำอะไรที่เป็นได้ดั่งใจคุณเลยสักอย่างเนาะทางที่คุณพยายามพูดพยายามบอกพยายามกล่าวพยายามทำให้มันดีแล้วพยายามชี้ทางแล้วว่าเธอทำอย่างนี้ฝีมันดีนะเธอทำอย่างนี้ฝีน่าจะดีที่สุดเขาทำไหมก็ไม่ทำมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอะเหมือนเหมือนคนเมื่อยปากแล้ว เมื่อยปากที่จะพูดเมื่อยเมื่อยเมื่อยหลายๆอย่างที่จะทำอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยนะมันค่อนเซ็งแต่ว่าก็ยังรักเขาอยู่ไหมมันก็ยังมีความรักความหึงหวงเขาอยู่เนาะ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณคาดหวังให้ให้ความรักมันดีขึ้นเขารู้นะแล้วเขาก็รู้ปัญหาดีว่ามันคืออะไรแต่เพียงเขาทำได้ไหมเขาเองก็ทำเหมือนแบบเมินเฉยอะมองข้ามปัญหาไป ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ลอยตัวเหนือปัญหาไปเนาะปล่อยให้คุณ แล้วก็ไม่ก็ปล่อยให้คุณเครียดไปเขาเองไม่ไม่เหมือนเหมือนทิ้งปัญหาไว้เลยแล้วไม่ยอมแก้ไขปัญหาที่มีอยู่อะนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณ รับไม่ได้ก็ไปสิมันมีความโมโหคนเกิดขึ้นเหมือนกันเมื่อถ้าเกิดคุณไป อะไรเขามากๆเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ เฮ้ยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน <laughs> มันมีความเป็นอารมณ์ประมาณพุ่งประมาณนี้พุ่งขึ้นมาเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเออ ในอนาคตระหว่างวันที่สิบหกถึงสามสิบกันยายนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสามกันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนนะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนก่อนละกันเนาะชาวมังกรเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยในเนาะเขาก็ไม่ปรับเปลี่ยนไม่อะไรทั้งสิ้นคุณก็รู้แหละว่าคืออะไรแต่มันก็รู้สึกหงุดหงิดอะมันมีความหงุดหงิดขึ้นมาว่าทำไมเป็นเหมือนเดิมแล้ววะ นะฉะนั้นคุณก็รู้สึกแบบปลงภายนอกทำเฉยๆนะแต่ในใจเนี่ยแบบ หงุดหงิด นะอีกหรืออีกความหมายหนึ่งหงุดหงิดจนปลง <laughs> มันเป็นความมีขึ้นมาแต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่า อยากถามนะมีความสงสัยในใจเยอะมากมายเลยว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ทำไมเขาไม่เคลียร์ปัญหาวะทำไมเขาไม่สักทีเนี่ยนะมีคำถามเกิดขึ้นในใจมากมายเยอะมากเลยนะซึ่งเขาเองก็ทำแก้ปัญหาไหมก็ปล่อยตัวลอยตัวเหนือปัญหาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยที่ผ่านมาเนาะแล้วช่วงนี้ก็ถ้าเกิดคุณไปจู้จี้จุกจิกเขามากๆเนี่ยเขาจะมีการพูดจาหรือกระแทกกระทันใส่คุณด้วยซ้ำแล้วก็ระหว่างวันที่เออ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนเขาเองก็ยังคงเหมือนเดิมนะจ๊ะยึดหลักเหมือนเดิมมากๆจนคนรู้สึกว่าอืมอยากพูดตัดแม่งจริงๆ <laughs> มีความโมโหมากๆเกิดขึ้นมาแต่คุณก็ยัง ยังไม่กล้าหรอกเก็บไว้ในใจมันมีมันมี คำบางครั้งอยากพูดกับเขาเหมือนกันแต่เก็บไว้ในใจยังไม่กล้าพูดกับเขาเนาะเพราะคุณก็รู้ดีแต่ว่าคุณเองก็มีทางเลือกอื่นเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีทางเลือกอื่นมันมีคนนู้นคนนี้เข้ามาชื่นชมชื่นชอบคุณเหมือนกันฉะนั้นคุณกำลังดูว่าความรักเนี้ยมันจะไปได้นานขนาดไหนคุณกำลังมองอยู่และพิจารณาอยู่ว่ามันจะไปได้ยาวจริงหรือเปล่านะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรไม่แค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ